ทำอย่างไรถึงจะนอนหลับง่ายและไม่เข้าใจคำว่าชั่วรัดนิ้วมือเดียว ขอคำอธิบายจากพระอาจารย์ด้วยเจ้าค่ะ
หลับง่ายก็อนาปานี่แหละยานอนหลับอย่างดีเลย ไปฝึกทำเลยแป๊บเดียวหลับ นะ บอกไปหลายคนเลยเอาไปได้ผลมาก อีกคนเป็นไมเกรนมา10 กว่าปี ให้เจริญอานาปา ต่างศาสนาด้วยนะ เขาเชื่อลองไปทำ เดี๋ยวนี้ศรัทธาพระพุทธเจ้ามาก นะ แค่เจริญอานาปาก็โอ้หลับไมเกรนหายไปเลยจบไปเลย บางคนก็นอนไม่หลับขอบตาเขียวมา เดี๋ยวนี้หายไปแล้วนะ นอนสบายนอนรู้ลมหายใจก็ออกแป๊บเดียวหลับ นะ แล้วเวลาแล้วรัดนิ้วมือก็คือเนี่ยเอานิ้วมืองอเข้ามาแค่เนี้ย กี่วินาทีอ่ะ นะ น้อยจะตาย มันมาก็ว่าเกินรัดนิ้วมือสักหน่อยก็ได้มั้ง นะ สัก 4-5 นาทีนะโอ้โหแหม จะเอาแค่รัดนิ้วมือมัน นะ ต่อรองหน่อย สัก 3-4 นาทีก็ยังดีเนาะ ก่อนนอนเนี่ยรู้ลมไปสักพักหนึ่งก็ได้แล้ว นะ